นี่นะครับทั้ง 4 กล่องนี้ ให้ไปหมดเลย สำหรับวันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัว X6 นะครับ X7 นะครับแล้วก็ตัว T500 จริงๆแล้วเนี่ยผมมี 2 กล่องนะครับตัว T500 เนี่ย วันนี้ผมไม่เก็บกลับนะครับกิจกรรมตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถร่วมกิจกรรมได้ทาง Facebook นะครับ ตรงนี้ต้องติดตามกันดีๆนะครับอาจจะมีคำถามนะครับเนี่ยเขาใช้ต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างจะต่ำที่สุดเท่าที่แต่ว่าข้อดีก็มีมากนะครับก็คือราคาที่ถูกนี่นะครับของฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยที่มีมาให้เยอะมากๆ X6 และ X7 เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับตัว T500 ทำได้นะครับ
Come on.
สวัสดีครับ Multibox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนอีกเหมือนเช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่แนะนำว่าอยากให้ผมเนี่ยรีวิวตัว smartwatch ระหว่างตัว X7 กับตัว T500 นะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยได้รีวิวตัว T500 ไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถรับชมได้ตรงมุมบนตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ใช่แค่ตัว T500 นะครับก็ยังมีตัว X6 นะครับ ที่ว่าได้รีวิวแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถดูได้ตรงมุมบนตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมีทั้งตัวนี่เลยครับ X6 แล้วก็ตัว X7 แล้วก็ตัว T500 นะครับให้เพื่อนๆดูกันว่า ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูกันใกล้ๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับเทียบเลยถ้าเรามองไกลๆด้านนอกเนี่ยมองไม่ออกนะครับว่าตัวไหนเป็นรุ่นไหนกันแน่จะไม่รีวิวในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็น X6 X7 และตัว T500 นะครับไม่เจาะจงลงมาในแอปพลิเคชันนะครับจะเจาะจงในส่วนของการใช้งานพื้นฐานเท่านั้นนะครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้มาดูกันครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของตัว smartwatch ทั้ง 3 รุ่นนะครับว่าจะเป็น X6 X7 หรือตัว T500 จะสังเกตว่าถ้าผมจับรวมสลับไปสลับมากันเนี่ยจะสังเกตไม่ออกเลยนะครับว่าตัวไหนเป็นยี่ห้อไหนหรือว่าเป็นรุ่นไหนกันแน่นะครับแล้วทั้งหมดนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็น X6 X7 หรือ T500 เนี่ยก็ได้เลียนแบบหรือว่าดีไซน์เดียวกับตัวของ Apple Watch นะครับที่เป็นไซส์ขนาด 44 มม. นะครับเนี่ยก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่านาฬิกา smartwatch พวกนี้ มันเป็นลักษณะงาน OEM นะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่เป็น Interbrand นะครับ อย่างพวกนาฬิกา Apple Watch นะครับ Xiaomi Huawei หรือพวก Amazfit Garmin ต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็น Interbrand Interbrand ก็คือว่ามีการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับสมมติว่าเขาผลิตมาเป็น แสนๆเรือนอย่างเงี้ย ซึ่งความมาตรฐานเรื่องการรับประกันเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยมีความมาตรฐานสูงมาก แต่อย่างพวกเนี้ยจะเป็นนาฬิกาที่เป็น OEM นะครับผมจะสรุปและเล่าให้ฟังแบบง่ายๆและพยายามให้ได้ใจความมากที่สุดนะครับว่า OEM เนี่ยคืออะไรนะครับ OEM หมายถึงการรับจ้างผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆนะครับตามแบบที่ลูกค้ากำหนด OEM ก็มีมานานแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในแทบทุกกลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อาหารเสริม เครื่องสำอาง ก็จะเป็น OEM แทบทั้งสิ้นเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ทำไมถึงต้องมี OEM ใช่ไหมครับ ก็คือ 1 นะครับ ด้านผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องลงทุนด้านวิจัยและการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ ลดความเสี่ยงทางด้านการหาตลาดเองด้วยนะครับตรงนี้ 2. ด้านผู้จ้างผลิตสินค้า ลดต้นทุนการผลิต โดยสามารถย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีต้นทุนการผลิตต่ำได้นะครับ เจ้าของแบรนด์ไม่จำเป็นต้องมีโรงงานเป็นของตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดความคล่องตัว หากต้องการเปลี่ยนลักษณะหรือกลยุทธ์ทางธุรกิจก็สามารถทำได้ง่ายเลยนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ คือถ้าประเทศจีนเนี่ยมีโรงงานใหญ่โรงงานหนึ่งนะครับ ที่ผลิตตัวนาฬิกาพวก smartwatch เนี่ยเป็นหลัก เขาอาจจะผลิตสัก 10-20 แบบนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วก็จะมีลูกค้านะครับ ที่อาจจะมีแบรนด์อยู่แล้ว หรืออาจจะไม่มีแบรนด์ก็ได้นะครับ เข้ามาเลือกสินค้า สินค้าที่โรงงานจีนนี้ผลิตนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็นเกรด A B C D ลูกค้าก็จะเลือกนะครับว่าต้องการแบบไหน หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าเองเนี่ยอาจจะสั่งให้โรงงานเนี่ยช่วยตีตราแบรนด์ของตัวลูกค้าเองลงในตัวสินค้าเลยก็ได้นะครับ แต่บางท่านเนี่ยก็นำกลับเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ตีตราแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งที่เพื่อนเห็นกันนะครับว่า เอ๊ะทำไมหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่ามีหลายแบรนด์เหลือเกิน แล้วราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่แบรนด์นั้นๆว่าเขาจะกำหนดราคาแบบไหนอย่างไร แล้วก็มีการสวิตช์หลังการขายแบบไหนนะครับ ก็ที่ผมอธิบายนี้นะครับ เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการ search ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า OEM คืออะไรได้เลยนะครับ สำหรับตัว smartwatch ทั้ง 3 เรือนนี้นะครับ ที่ผมจะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นตัว X6 X7 และ T500 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากโรงงานเดียวกันทั้งสิ้นนะครับ นาฬิกา smartwatch ประเภทนี้นะครับ ข้อดีคือราคาถูกมากเลยนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่ 200 กว่าบาทจนถึง 600-700 นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ผู้ขายนั้นๆนะครับ ว่าเขาจะกำหนดราคาขายประมาณเท่าไหร่กัน แถมยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะมากๆด้วยนะครับ แต่ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ต้องแลกมาด้วยกับราคาที่เราซื้อเนี่ย มันค่อนข้างถูกใช่ไหมครับ ปัญหามันก็มีครับ ปัญหาก็คือว่าพอราคาถูกแล้วเนี่ย ต้นทุนในการผลิตต่างๆเนี่ย เขาใช้ของที่มันเกรดไม่ได้มีคุณภาพมากนักนะครับ มาผลิตสินค้าพวกนี้ ซึ่งถ้าเกิดโชคดีหน่อยเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้ได้ถึง 6 เดือนจนถึง 1 ปีเลย แต่บางท่านเนี่ยโชคร้ายก็ใช้ได้แค่อาทิตย์เดียว หรือเผลอๆวัน2วันก็มีปัญหาแล้ว แบตเสื่อมบ้างละ ตรงนั้นตรงนี้หลุดบ้างละนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่ามันต้องแลกมาด้วยราคาที่ถูก แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ หากใครซื้อแล้วเครื่องมีปัญหาหมดประกันแล้ว ตรงนี้ก็ต้องทำใจนะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีศูนย์ซ่อมในเมืองไทยนะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นช่างซ่อมสามารถซ่อมเองได้เนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงมันก็เสียอีกอยู่ดีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าอยากได้นาฬิกาที่ใช้ได้นานๆนะครับ ก็ให้ไปเลือกหรือว่าไปดูที่เป็นแบบ inter brand ดีกว่า แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยต้องจ่ายเงินในราคาที่สูงขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ บางทีเนี่ยตัวพันกว่าบาทหรือว่าพันต้นๆนิดๆเนี่ยหรือไม่ถึงพันเนี่ยก็ใช้ได้ดีแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าอ้าวก็ฉันมีงบเท่านี้นี่ฉันก็จะซื้อในราคาประมาณนี้เรทนี้ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆเวลาซื้อนะครับก็ลองดูร้านนิดนึงนะครับให้ร้านที่เขามีการรับประกันที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับเราลองอ่านรายละเอียดดูให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะซื้อเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่หลังได้นะครับ ผมก็ชวนเพื่อนๆคุยซะยาวเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรากลับเข้ามาเริ่มกันดีกว่าครับระหว่างตัว X6 X7 และตัว T500 เนี่ยว่ามันแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะดู body กันทั้งหมดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตัว T500 กันก่อนเลยนะครับว่าทำไมผมถึงเอาตัว T500 มาถึง2กล่องใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสีชมพูกับสีดำนะครับเพื่อนๆนี่คือที่บอกว่ามันเป็นโรงงานเดียวกันแล้วก็บริษัทเดียวกันนะครับเนี่ยแต่ดูแล้วกัน นี่คือ T500 เหมือนกัน นี่นะครับ สังเกตเลยว่าปุ่มด้านข้างเนี่ย ทุกอย่างดูดีเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะแค่ตัวนี้เป็นสีชมพูหรือว่าเขาเรียกว่า rose gold ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ นะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลย นี่ด้านข้างนะครับ ลำโพงขนาดลำโพงหรือขนาดช่องเนี่ยเท่ากันหมดเลย ด้านหน้า ด้านหลัง เห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆเห็นถึงความแตกต่างใช่ไหมครับ นี่คือตัวรุ่นเดียวกันนะครับ ที่ราคาเดียวกันรุ่นเดียวกันใช้แอปพลิเคชันเดียวกันแต่ว่า แม้กระทั่งรุ่นเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันแล้วมาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าทางจีนเนี่ยเขาอยากจะปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ความพอใจของเขาได้เลยตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้เลยว่าวันดีคืนดีเขาจะเปลี่ยน body แบบไหนเขาจะเปลี่ยนแอปหรือเปล่ามันอยู่ที่ความพอใจของเขาเขาอยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้นะฮะเห็นได้ชัดเจนว่าขนาด body เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยอาจจะเป็นล็อตใหม่กว่าเนี่ยอาจจะเป็นล็อตเก่าลงไปหน่อย ก็ไม่เหมือนกันแล้วทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันคือ T500 เหมือนกันนะครับเพื่อนๆต่อไปก็มาดูกันว่าตัว X6 กับ X7 เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับนี่ นี่คือตัว X6 และ X7 นะครับ แต่คนละสีแค่นั้นเอง เนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เนี่ยปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ถ้าเป็น ภาษาของ Apple Watch เนี่ยเขาจะเรียกว่า Digital Crown นะครับ มันจะหมุนได้ เนี่ยก็หมุนได้หมุนได้ กดปุ่มได้นะครับ กดได้กดได้ ตรงนี้ก็กดได้เหมือนกันเนี่ยกดได้ นี่ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงช่องลำโพงตัวนี้จะดูยาวกว่าตัวนี้สักหน่อยหนึ่ง นะครับ นี่ช่องลำโพง ตัวนี้จะยาวกว่าสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็คล้ายๆเหมือนกันแหละครับ อ่ะมาดูด้านหลัง ตัวนี้ X6 และ X7 ด้านหลังไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ พอเข้าใจได้นะครับ เพราะเป็นรุ่นระหว่าง X6 แล้วก็รุ่น X7 มันจะไม่เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะพอเป็นไปได้ แต่อย่างเมื่อกี้ตัว T500 เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ แต่ก็เป็นไปแล้ว อย่างปุ่มด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว X6 และ X7 เนี่ย ตัวนี้กดได้นะครับ เนี่ยกดได้ กดได้ ปุ่มนี้ก็กดได้ กดได้ มาดูตัว T500 สำหรับตัว T500 นะครับ ปุ่มด้านบนนี้กดได้นะครับ ส่วนปุ่มด้านข้างตรงนี้เนี่ยไม่สามารถกดได้นะครับ มาดูกันชัดๆเลยครับเพื่อนๆ นี่คือตัว X6 X7 แล้วก็ตัว T500 2 ตัวนะครับ แต่เป็นสีดำกับสีตัว Rose Gold นะครับ ตัวนี้ อ่ะผมเปิดเครื่องกันเลยแล้วกัน สำหรับแบตเตอรี่ของ smartwatch ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว X6 X7 และตัว T500 อยู่ได้แค่เพียงวันกว่าๆเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดมีการใช้งานเนี่ยอาจจะหมดเร็วกว่านั้นนะครับ มาดูตัวแรกครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น X6 นะครับ Watch Face เนี่ยเปลี่ยนได้ 4 รูปแบบนะครับ 1 2 3 4อย่างตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยสมมติวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ย ตัว X6 เนี่ยกดเข้าไปเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยสัมผัสไม่ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เหมือนกัน กดเข้าใช้ไม่ได้นะครับ ตรงพวกเนี้ย X6 รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะไม่เคลื่อนไหวนะครับ จะไปตามนิ้วเท่านั้น โอเค X6 จบไป ไปดู X7 กันครับ X7 เปลี่ยน Watch Face ได้ 1 รูปแบบ 2 3 4 5 6 7 8 9 9 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานข้างในเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะฮะ ผมเลือกรูปแบบนี้แล้วกัน นี่นะครับ สมมติจะวัดหัวใจ กดแตะ ไม่ได้นะครับ เนี่ย วัดแคลอรี่ไม่ได้นะครับ สปอร์ตก็เข้าไม่ได้นะครับ เนี่ยกดเข้าอะไรไม่ได้เลยครับตรงนี้ โอเค นี่คือตัว X7 นะครับ นี่รูปแบบจะเป็นแบบนี้ ต่อไปมาดูตัว T500 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 แบบนะครับ แต่ดูตรงนี้นะฮะ นี่ผมกดแตะให้ดู นี่ใช้งานได้นะเพื่อนๆ กดแตะเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับโหมดสปอร์ต นี่ แตะเข้าที่ watch face ด้านหน้าได้เลยนะครับเนี่ย นี่ดู Motion Record ก็คือมันแตะเข้าใช้ฟีเจอร์ตรง หน้าปัด Watch Face ได้เลยนะครับ แต่ว่ารุ่น X6 และ X7 เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ตัว T500 ทำได้รุ่นนี้ครับเพื่อนๆ เป็นหน้าปัดขนาดเดียวกันนะครับ ก็คือ 44 มม. นะครับ ส่วนสายเนี่ย ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยสามารถใช้สายตัวเดียวได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าที่ชาร์จเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว X6 X7 และ T500 นะครับ ยิ่งตัว T500 นะครับ บอกเลยว่าตัวแม่เหล็กเนี่ยมันไม่แน่นเลยนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว X7 นะครับ ก็ยังแม่เหล็กก็ยังแน่นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตัวฐานมันเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับ ตัว X6 เนี่ยฐานจะใหญ่สุดนะครับ แต่ว่าเวลาวางแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็คือแม่เหล็กมันไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ตัว X6 นะครับใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TFit นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันสามารถเปลี่ยน Watch Face ได้อีกมากมายเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของตัว X6 เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนได้แค่ 4 แบบนะครับ สามารถได้เปลี่ยนได้อีกเยอะมากๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรุ่นตัว X7 นะครับ ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fit Pro นะครับ ซึ่งภายในแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้อีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัว X6 หรือ T500 แล้วเนี่ย ผมว่าแอปพลิเคชันของตัว X7 เนี่ย ถ้าไม่พูดถึงการปรับเปลี่ยน Watch Face นะครับ ผมว่าทำได้ดีมากๆ กว่าตัวอื่นเลยนะครับ สำหรับตัวต่อไปก็เป็นตัว T500 นะครับ ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HiWatch นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าภายในแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็คือเรียบๆง่ายๆครับ ไม่ค่อยมีฟังก์ชันให้ปรับเปลี่ยนมากมายนะครับ ซึ่งตัวนาฬิกาเองเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้มากมายอยู่แล้วนะครับ แล้วเนี่ย smartwatch พวกนี้ต้อง sync กับแอปพลิเคชันไหม บางคนก็ไม่ชอบ sync กับแอปพลิเคชันนะครับ ครั้งแรกเท่านั้นนะครับที่ต้อง sync กับแอปพลิเคชัน เพราะว่าเรื่องของเวลาเนี่ยมันจะได้ตรงกัน ครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ sync กับแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอย่าพยายามให้แบตหมดนะครับ เพราะถ้าแบตหมดหรือว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ย เราต้องกลับมาเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนอยู่ดีนะครับเพื่อนๆตรงนี้
นี่นะครับทั้ง 4 กล่องนี้ ให้ไปหมดเลย
เพื่อนๆก็คงเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่ารุ่น X6 X7 และ T500 เนี่ยมันแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนก็ลองเลือกแบบนั้นแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเนี่ยไม่ได้จำหน่ายนะครับ แต่ว่าของทั้งหมดวันนี้ ผมไม่เก็บกลับนะครับแต่ว่าผมจะแจกเพื่อนๆทั้งหมดนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถติดตามกิจกรรมได้ทาง Facebook นะครับแล้วก็ท่านไหนที่จะร่วมกิจกรรมเนี่ยให้คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะ random วิดีโอแล้วก็จะไปแจกกันใน Facebook นะครับตรงนี้ต้องติดตามกันดีๆนะครับอาจจะมีคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เพื่อใจให้ผมไปทำงานเล็กๆของผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา Multibox